สวัสดีท่านผู้ดูและท่านฟังทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมKarAll'Z Channel โดยอยู่กันในเกม Minecraft ในมินิเกมLucky War นะครับผมจะขอเรียกว่า Lucky War ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเรียกสั้นและง่ายกว่านะฮะหลังจากที่คลิปที่แล้วตัดจบไปแบบละครช่อง7นะครับเพราะว่า หลังจากนั้นคือคลิปมันเสียนะครับแล้วก็คลิปนี้เสียงเบาไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าพอดีจะ4 ทุ่มแล้วฮะ คือเป็นเวลานอนของผมไง คือเวลานอนนะเข้าใจไหมคือเอาเวลานอนตัวเองมาแคสเกมนะฮะ ถ้าเสียงไม่ดังพอแล้วผมเร่งเสียงจนแตกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันไม่ได้เกาะเลยวะ ได้เอ๋โอ้จุบขวานกู ไอ้ห่า โอ้ยอาวุธก็ไม่ได้ครับ ชิปสัสๆเลย แม่งได้แต่บล็อกเหี้ย เอาไปเอ็กมาขุดหินแป๊บนะ เดี๋ยว โอ้เหี้ย ขวานกับหินมันไอขวานกับดาบอันไหนมันอันไหน damage มันแรงกว่ากันครับ ขวานกับดาบนะฮะผม ถ้าใครรู้ก็เม้นด้านล่าง description ด้วยนะครับเพราะว่าผมเอง ก็ไม่รู้นะฮะคิดว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่าขวานจะ damage แรงกว่าดาบนะครับ แต่ จะใช้ดาบ เพราะว่ามั่นใจ ในดาบมากกว่า ไม่รู้นะครับ เห็นไหมนี่จะ4 ทุ่มอยู่แล้วฮะ จะ4 ทุ่มอยู่แล้วครับไม่กล้าพูดเสียงดังนะครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้นครับ แต่ไม่มีใครกล้ามาปะทะเรานะฮะเราเจ๋งกว่าครับ อยู่3 คนสัตว์ ไปเกาะข้างๆแป๊บไป แบ่งเบาทรัพยากรเอ้าเราชนะครับเย่ๆตกตายเองเด้อไม่เกี่ยวเด้อนะครับ อุ้ยวิ่งมาผิดทาง โอ้ย ข้อมูลที่ไม่จำเป็นออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้คือโปรใช่ไหม เราจะแจ้งแอดนะครับเราจะแจ้งแอดเหมือนกับคลิปที่แล้วนะฮะ เฮ้ย ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะแจ้งแอดมินยังไงนะครับ ทำไมต้องเป็นตอนกลางคืนวะ ผมยังไม่รู้เลยโอเคครับเมื่อกี้ผมเห็นไปแล้วนะครับคือผมโหลด ROV มาเล่นนะฮะ ไม่มีอะไรเล่นไงคือแฟนเล่น ROV เว้ยผมเพิ่งรู้ว่าแฟนตัวเองเล่น ROV นะจริงๆจริงๆก็เห็นชื่อตั้งนานแล้วแต่ไม่คิดว่าตัวเองแต่ไม่คิดว่าแฟนตัวเองจะเล่น ROV ไง <laughs> เล่นจริงๆเว้ย ก็เลยแบบ ต้องโหลดมาเล่นแล้วแหละแล้วก็จะ cast แบบ cast กับแฟนนั่นแหละครับ โอเคครับไหนมีอยู่กี่คนมีอยู่3คนนะฮะ แสดงว่าต้องอยู่กับเวลาแล้วครับผม3 2 1ปึ๊บ ฟ้าเขาให้ครับปึ๊บนี่ได้แล้ววะ ใส่รองเท้าเหล็กมา ปุ๊บ เป็นหมวกเหล็กปุ๊บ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  ใส่โอเค ใส่ธนูมาแต่ไม่ให้ลูกธนูอีดอก ไอ้เกาะเหล็กไอ้เกาะเพชรมา ใส่สิสัตว์ ไป พูดคำหยาบไม่ใช่อะไรนะครับ เอามาสติ๊กขุดหินนี่มันจะได้ไหมฮะ ให้ตายเถอะนะครับ เอามาสติ๊กขุดหินได้ไหมครับเนี่ยผมไม่มั่นใจ ให้ลองขุดดูดิ คิดว่าไม่น่าได้นะครับ ไม่ได้จริงด้วยครับโอเค งั้นเราก็อยู่งี้แหละครับให้คนอื่นเข้ามาตีเราเอาก็แล้วกันนะ เขาจะมาทางผมไหมไม่มาล็อกนะครับ ไอ้ต่อพลาดบ่อยนะ นี่เป็นลางไม่ดีนะครับเนี่ย <laughs> โปรดพลาดนี่ก็ซีม่องเท่งเลยนะ นั่นไงกูว่าเลย ไอ้เหี้ยคือเขายืนหนึ่งก็อยู่เฉยๆก็ชนะไง กำกูแท้ๆ คือคนเล่น Lucky War แม่งโคตรน้อยน้อยนะครับ ไม่มีคนเล่นเลยเหรอ แบบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ไม่รู้เป็นไรทำไมคนดูมันน้อยๆนะครับไอคนเล่นน้อยๆ Hello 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 how are you I'm guessing with you yeah ลองไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกแหลก เราเล่น10เท่ากันอะไรวะ ทำอายุเหรอ มึงจะจีบกันมันก็ไปจีบที่อื่นไอ้เหี้ยมันแหลก 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0กูพิมพ์ไม่ได้นี่หว่า ก็ หายไปละกันครับ ขอโทษผมพิมพ์ไม่ได้ผมเป็นคนไทยนะเอาจริงๆ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวของตกนะครับ งับ นั่นไงกูว่าแล้ว ใครมันเอาของไว้วางไว้ตรงนั้นมันคิดได้ยังไงอ่ะนั่นไงบั๊กหรือเปล่าครับแบบอันเนี้ยมันมีธนูพ่นออกมาเนี่ยแล้วก็ไอเนี้ยมันไม่หายไง ปั๊บนั่นไงได้ของดีด้วยครับโอเค ได้อะไรวะ ไอ้ธนูเพิ่มเพื่อ โอเคครับเราขุดหินเพิ่มดีกว่าฮะ ที่จะเป็นเส้นทางต่อจะ ตืบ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  เราไม่มีเกาะเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเราจะต่อไปไหนดี เราต่อไปทางด้านข้างกันก็แล้วกันครับ ฝนก็ตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับฝนตกนะครับช่วงนี้ บ้านผมตกนะไม่รู้เป็นอะไร อย่าตกเจ้าของไอสัตว์โบกไม่ทัน อย่างน้อยก็ได้ของตรงนี้นะครับ อย่าตกอีกนะ โอเคครับเราได้อะไรมาบ้างเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค เราไปไหนดีไปกลาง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  ตรงกลางชอบจะมีของแร่ๆครับของแร่นะฮะ บ้านคุณจะเรียกยังไงผมไม่ทราบแต่บ้านผมเรียกว่าของแร่นะครับ ตัวเร็วๆ เร็วๆป้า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 โอเคครับ ไปขุดแม่งนะฮะ ไอสัตว์ของดีๆมันอยู่ไหน กูไม่ได้อยากได้ธนูลูกธนูแต่กูไม่ได้ธนูนะ ของมันแรตรงไหนวะเนี่ย ไอ้แค่มีแต่ลูกธนูสัตว์ โอ้โห ลุงกางเกงกูได้เยอะแล้วเดนอตแอปเปิลครับดีๆนะ ให้มันได้อย่างนี้หน่อยเถอะ ได้จริงจังแล้วไม่เงียบครับ <laughs> พอได้จริงจังแล้วไม่เงียบนะ โอเค เราฟาร์มสูงสุดก็ได้แค่นี้มั้งครับ เราจัดระเบียบของใหม่แป๊บหนึ่งนะโอเค ให้ฮอตแอปเปิลมา5อัน เขาจะต่อมาหาเราไหมไม่นะครับ อุ้ยเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบไปแล้ว โอ้ย อ๋อเล่นงี้เลยเหรอ
เฮ้ยไม่เกาะกูมา ไอ้เหี้ยเกาะแม่งโคตรกากนะครับ ไอสัตว์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกไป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  ฮ่าชนะเรียบร้อยนะครับ เราเป็นนอตแอปเปิลสักอย่างเราไม่กลัว <laughs> นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ท่านต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยก็ต้องอย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วผมอยากจะนอนนะ